พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
การนำความร้อนของวัสดุหมายถึง ความสามารถของวัสดุในการส่งผ่านความร้อนของวัสดุจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้ การนำความร้อนเกิดขึ้นได้ดีในของแข็ง เช่น ขณะที่เรากำลังคนแกงจืดที่ร้อนด้วยช้อนโลหะ ตอนแรกๆจะไม่รู้สึกร้อน แต่จะค่อยๆร้อนจนเราไม่สามารถจับช้อนโลหะได้ แสดงว่าช้อนโลหะมีสมบัติในการนำความร้อนนะครับ นักเรียนครับ การทดลองนี้ต้องทำด้วยความระมัดระวัง ควรให้ครูเป็นผู้เทน้ำร้อนให้ เพราะน้ำร้อนอาจหกและรดร่างกาย ทำให้ร่างกายผุพองเป็นอันตรายได้นะครับ นักเรียนครับ วัสดุแต่ละชนิด เมื่อได้รับความร้อนสามารถนำความร้อนได้ไม่เท่ากัน วัสดุที่นำความร้อนได้เรียกว่าตัวนำความร้อน เป็นวัสดุประเภทโลหะ เช่น เหล็ก อลูมิเนียม สังกะสี เงิน ทองแดง ส่วนวัสดุที่ไม่นำความร้อนเรียกว่าฉนวนความร้อน ได้แก่ ไม้ ผ้า พลาสติก ยาง กระเบื้อง และกระดาษนะครับ และนี่คือแผนภาพตัวอย่างวัสดุที่นำความร้อนและไม่นำความร้อนนะครับ การใช้ประโยชน์จากสมบัติของการนำความร้อนของวัสดุ วัสดุที่นำความร้อนได้ดี ได้แก่ โลหะต่างๆ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เช่น ใช้ทำภาชนะหุงต้ม หม้อ กระทะ ส่วนวัสดุที่เป็นฉนวนความร้อนสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ เช่น พลาสติกนำมาผลิตเป็นด้ามทัพพี เพื่อป้องกันความร้อนได้ ยางนำมาผลิตรองเท้ากันความร้อนสำหรับนักดับเพลิง